เอาหน่อยเอาหน่อยสวัสดีครับจาน
ครับจานสวัสดีครับจาน
เอาหน่อย
ชอบมากเลย
อย่าไปออมอย่าไปซึม
ไม่ได้มาออกสักที
ดูตั้งแต่10 ปีที่แล้วพี่
โอ้ย10 ปีแล้วอายุเท่าไหร่
9 ขวบผมอะ
ผม11
โอ้แรง
แต่พูดอังกฤษกับเอได้นะพี่
อ๋อเหรอ Yeah bro.
Yeah.
Yeah.
What's up?
Yeah. พี่ไปดูคอนเสิร์ตใหญ่อะ
Light the World
แล้วพอ Light the World Yeah of course แล้วแบบพี่อะเห็นใช่ป่ะพอบอกไอพีเมื่อไหร่จะออกมาวะออกมาคนสุดท้ายถูกใจเพลงมากโคตรเป็นมึง
ไม่น้าหน้าทองคนที่11ไอ้นี่คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
อ๋อเออนี่ก็
เดี๋ยวพี่
ไม่แต่พี่
ผมไปดูจริงไหม
ไม่แต่พี่คน11มันก็ท้ายเหมือนกัน
ก่อนแล้วค่อยเป็นน้องน้องตีกลอง
ตีกลอง
นี่ไงดูจริง
เรียก
พี่ฟิลิป
ถูกใจเพลง
ฟิลิปค็อกเทลเหรอ
อ๋อถูกใจ
ฟิลิปลิซ่าดิ
ไม่ใช่แต่อะไรอุ้ยเก่ามากแก่มากน้องทันปะ
เพราะพี่ฟิลิปบอกว่าพี่ฟิลิปเคยไปทางพี่เตใช่ไหม
พี่ฟิลิปคือเป็นพี่เตเลย
เต
เตผัว
ไม่ใช่
เป็นพี่บอกว่าเตทีมันดาวไม่ได้เลย
เตทีมันดาว
ไม่ว่าพี่เตหมายถึงว่าเป็นพี่เตเหรอหรือแค่แบบเป็น
พี่ของเต
พี่แบบว่าพี่ไม่ใช่พี่แท้ๆใช่ไหมครับ
ไทยเอาต้องการอะไร
ไม่พี่บอยบอกเป็นพี่พี่เต
เป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่
อ๋อรุ่นพี่เฉยอ๋อโอเคโอเค
นี่บอยเป็นอะไร
เป็นเพื่อนกับฟิลิปแต่ว่าเป็นแฟนกับเต
แต่ว่าฟิลิปก็นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้พี่แนะนำอย่าไปสนิท
นี่เอเนี่ยคุยกับเอ
เอเป็นนี่ไง
ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
โทนี่ไง
ลูกหลานลูกหลาน
เคยมาบ้านพี่โทนี่ที่หลังเก่าไหม
เคยครับ
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เคยตอนแรกคุณพ่อนึกว่าให้มาตรงนี้ด้วยซ้ำแต่ตอนแรกขับไปตรงนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่ามันคือตรงนั้นนะครับ
ด้วยศักดิ์เนี่ยเราเป็นหลานของพี่โทนี่ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
หลานคือหลานแท้ๆเลย
ใช่
ว้าว
ก็คือเป็นลูกพี่สาวพี่โท
ลูกพี่สาว
ใช่ครับ
โอ้โห
เรียกพี่โทว่าอะไรครับ
นาโทนี่ครับ
นาโทนี่ พวกเราก็เรียกน้าพวกเราก็เรียก
เราก็เรียกน้าเหมือนกันเรียกน้าเหมือนกัน
กูก็เจอป้าดิวะ
เรียกน้าด้วยความอาวุโส
เราทำสวนอะไรกับเขาบ้างไหมพี่โทชวนไปทำสวนบ้างไหมตั้งแต่เรามีชื่อเสียงขึ้นมาพี่โทชวนไปปลูกต้นไม้เลี้ยงหมาทำอาหารปลูกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
เคยไปบ้านนาโทนี่แล้วแต่ไม่เคยไปทำสวนเลย
ไม่เคยลองดู
ลองดู
เขาเป็นเกษตรเชิงอินสตาแกรม เขาชอบโดนทำเรื่องนี้อยู่ชอบอยู่ชอบอำกันอยู่
แล้วเขาทำกับข้าวให้กินปะ
อย่างครับแต่ว่าล่าสุดเขาทำสบู่มาให้แบบสบู่แบบแชมพูอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
สบู่ สบู่
ทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำเองเลยทำในสวนแล้วก็เอามาทำสบู่เอง
ออร์แกนิก
แล้วใช้ไหม
ทำแชมพูเอง
ยังไม่ได้ใช้นะแต่ว่าได้มาแล้ว
มีความคิดเห็นยังไงกับพี่โทบ้าง
แกน่ารักไหมแกน่ารักเนาะ
ดีดี
ไม่แต่พี่โทนี่คือ one of the fashion icon ตอนเด็กๆเลย
ใช่ใช่
ผมชอบมากไอ้นี้ตอนที่เขา SOS
SOS
อ๋อเขียว
เขียวโคตรหล่อ
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดตามไปเล่นเป็น
ไปหาเนี่ยไปหาเสื้อลายสก๊อตสีดำแดงมาใส่ตามอ่ะ
แล้วพอเราใส่เป็นไงบ้าง
ใส่ไม่ตั้งไว้ละทุกวันนี้
ช่วงนั้นพี่ดูเหมือนกันพี่เอามาใส่
อ๋อแล้วเป็นไงบ้าง
เหมือนคนฟันอ้อยไอ้เหี้ย สภาพกู
ยิ่งหัวเขียวเนี่ยทำไม่ได้ไปกันใหญ่
เฮ้ยนี่เอาให้แนะนำตัวก่อนเถอะเป็นแฟน Driver ที่เขาเป็น gen พี่ Gen Z เขา Gen Y เขาไม่รู้จักกัน
เดี๋ยวนะเขาต้องแบบมันต้อง present
อ๋อมันต้องมีแบบมันต้องมีแบบ
คือ
ปกติหน้าที่เนี่ยในการนับครับก็คือจะเป็นพี่อรันแต่ว่าเราจะเหมือนเราจะวางไว้ว่าใครที่แก่สุดตอนที่ไปอ่ะจะเป็นคนนับใช่ก็เดี๋ยวนี้ผมนับเอง
โอเค
7 8 9 เราอยู่ในใจ
สวัสดีครับพวกเรา BUS
ไทยมึงก็นับซะอ้อมแอมเจียกูก็นึกว่าโถก็จะมาแรง
แล้วมึงบอกโอ้โหมึง
อ่ะเอาใหม่ให้โอกาสเอาใหม่
อันนี้แบบผมแบบเขาเรียกอะไรอินปอนพี่รันเลย
7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
มันต้องมีท่ามีมือมีอะไรป่ะไม่ต้องแค่ไม่มีมือแค่แบบนิ้วสองนิ้วพวกเราสองนิ้ว BUS
ครับสวัสดีครับผมชื่อ AA ครับ
เอเอ
ซอฟสุดลูกหมาเอ้ย
สวัสดีครับพีมวสุครับ
จันทีม
สวัสดีครับจันไทยสวัสดีครับ
นี่จันไทยอายุเท่าไหร่กันแล้วบ้างสิ
อายุเลยใช่ไหมพี่
อายุเท่าไหร่กันแล้วบ้าง
อายุ 21 ครับเพิ่ง21 ไปเลย
ผมก็เอ
Happy birthday
19
ผมก็ไป A 19ครับ
เอ
เอเท่าไหร่
19ครับ
พี่ก็ A 19ห่างเดือน
19เองเหรอ
ห่างเดือนห่างเดือน
ดูโตมากเลยเนี่ย
ใช่เป็น29ป่ะพี่วศนะ
ดูแบบว่าดูแบบ20แล้วอ่ะ
ดูหนุ่ม
ไม่มันไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงตัวหรือหน้านะแต่ว่าวิธีการพูด
ผมรู้สึกว่าผมแก่แล้วเหมือนกันนะ
ใช่ไหมเรามีเพื่อนโตๆเยอะป่ะ
ไม่เพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกแก่ผมมีพี่คนหนึ่ง21ชื่อพับ
พับ
แต่ว่าที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มโตเพราะว่าเมื่อก่อนอะสมัยที่แบบเป็นน้องพีมใช่ไหมสมัยเป็นแบบดาว TikTok อะไรเงี้ยจะมีแบบพี่ๆอ่ะพี่ๆมัธยมหรือว่ามหาลัยอย่างเงี้ยเดินเข้ามาหาเราแล้วแบบว่าน้องพีมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้คนที่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะเดินมาหาผมแล้วแบบเรียกพี่หมดแล้วไง
เราเริ่มรู้สึกแปลกยัง
เพราะคุณขึ้นปีหนึ่งเลยไง
แปลกแล้วใช่ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเวลาผ่านไปเร็วอะไรเงี้ยโตแล้วเหมือนกัน
ก็ไม่แปลกสมัยก่อนพี่ไปไหนพี่ยกมือไหว้ทุกคนแบบเรารู้สึกเด็กไงทุกวันนี้เรารู้สึกแก่
ทุกคนว่า
เราไปเจอกันที่โอลิมปัสอะกูเป็นน้าผู้ใหญ่แล้วเดินเข้าไป
ใช่
แก่มากพี่
กูแก่สุดในงานวันนั้นน่ะ
มีแก่พี่โอ๊ต
มีแก่พี่เหรอใคร
มี
พี่ยง
พี่ยง
อ๋อ
อันนั้นไม่นับ
นั้นก็เป็นผู้บริหารไงแต่หมายถึงว่าในฟังก์ชันของมันที่วันนั้นเป็นศิลปินน่ะพี่แก่สุดเลยวันนั้นไปอ่ะเชื่อแล้วมีแต่คนยกมือไหว้กูบอกเฮ้ยเชื่อกูแก่จังวะ
ยังดูหนุ่มๆอยู่เลยนะ
ใช่ดูยังไม่แก่นะพี่
โอ้โหไปเรื่อยอ่ะ
มึงไม่ต้องฉีดยากูโอ้ยบัสนี่กี่ปีแล้วฮะ
2 ปีแล้ว
ยังไม่ถึงสองประมาณปลายปีครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่
เหรอ
2วันที่6
เร็วอยู่นะ
หรือว่าเราเห็น
2 ปีแต่อยู่7 8 9 มาก่อนไงตอนนั้นเป็นสมัย
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นบัสเลยยังไม่ถึง2 ปีครับ
ใช่
อ๋อมันก็เลยดูว่าเห็นหน้ากัน
แต่ว่าทำไมถึงไปประกวดตั้งแต่แรกอ่ะตั้งแต่แรก
แต่ละคนแต่ละคน
แต่ละคน
แต่ละคน
ใครอยู่รุ่นไหนบ้าง
เอก่อน
เอก่อนละ
เอนี่อยู่ทันนาดาว
เอน่าจะอยู่แบบคนแรกๆเลยในแบบว่าในนี้ถ้าเล่าตั้งแต่แรกคือตอนนั้นนาโทนี่นี่แหละลงรูปไปเอใน IG ครับแล้วก็แบบอยู่ดีพี่ยงก็ทักมาบอกว่าแบบอยากชวนเอมาออดิชั่นที่ค่ายนี้ซึ่งจริงๆตอนนั้นผมแบบร้องเพลงไม่เป็นเลยเต้นไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าตอนนั้นก็แบบก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาออดิชั่นเล่นๆแล้วก็ร้องเพลงไม่เป็นเต้นไม่เป็นแต่ว่า
คือไม่มีทักษะเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลย
ไม่มีเลยครับเอาจริงแบบไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นไอดอลหรือว่าจะเป็นนักแสดงด้วยซ้ำ
คือมาเล่นๆ
ก็คือเรียนหนังสือเล่นกับเพื่อนกลับบ้าน
ใช่
ช่วยพี่โทนี่ทำสบู่อะไรอย่างงี้
ใช่ไหม
อ๋อยัง ยัง
เขายังไม่เป็นออร์แกนิกขนาดนี้
รายการตลกโป๊ไปก่อนโป๊ฮาก่อนโป๊ฮาก่อน
แล้วจบแล้ว
แล้วก็เขาก็ชวนมา
ก็เขาก็ชวนมาแล้วผมก็แบบผมก็งงเหมือนกันว่าตอนแรกเข้าใจว่าชวนมาเป็นนักดนตรี
ตอนชวนเขาพูดว่าอะไรบ้างเขาชวน
ตอนชวนเขาแค่มีแบบ casting ส่งมาใน IG ว่าแบบอยากให้มาลองออดิชั่นดูที่ค่ายนาดาวตอนนั้นไม่รู้จักนาดาว
เกำลังจะถามว่าตอนนั้นรู้จักนาดาว
ไม่รู้จักครับแบบ
ตอนเราเดินเข้าไปเราเจออะไรบ้าง
เจอ
ก็เป็นรูปพี่ๆเขา
ผนังสีเทาแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะเด็ก gen นี้ไม่รู้จักนาดาวแล้ว
ผมรู้จัก
ผมรู้จัก
ผมนี่เป็น FC
เด็กอินเตอร์หรือเปล่าให้โอกาสอินเตอร์หน่อย
โอเคเพราะถ้านาดาวหลุด gen แล้วเนี่ยพวกเรานะหลุดโลกแล้วหลุดโลกเลย
โอเคเจอผนังสีเทาๆที่นาดาว
ใช่
มีอะไรอยู่ในนั้น
มีรูปมากมาย
เอาจริงมีรูปนาโทนี่ด้วยตอนนั้น
หัวเขียวนะหัวเขียว
หัวเขียว SOS
หัวเขียวหัวเขียว
อันนั้น
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
แล้วก็เข้าไปออดิชั่นแบบงงๆ
กับพี่ยงเลยไหม
ตอนนั้นไม่มีพี่ยงครับพี่ยงมารอบสอง
พี่ยงยังไม่เข้านาดาวตอนนั้น
ตอนเราเงยหน้าไปเจอรูปนะโทนี่นี่มีคิดในใจว่าไม่เท่าไหร่เดี๋ยววันหนึ่งรูปกูใหญ่กว่านี้มีไหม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 เฉย
เฉยเฉย
อย่าแกล้ง
ดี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 
เอ็มไม่ทัน
ชอบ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 ดีดีดี
แล้วตอนอเขาให้เราทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
เขาให้ร้องเพลงแล้วก็
ทำสบู่ทำสบู่อย่าแกล้งเอง
เล่นกีตาร์แล้วก็เต้นครับ
เราเลือกเพลงอะไรไปร้อง
แล้วเราเล่นกีตาร์เป็นเหรอ
เล่นกีตาร์เป็นครับใช่
อ๋อ
เฮ้ยเอนี่โคตรโหดเลยกีตาร์
มือกีตาร์ตอนมัธยมเอเคยทำวงอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ตอนแรกเข้าใจว่ามาเพื่อแบบมาเป็นนักดนตรีด้วยซ้ำเพราะว่าผมร้องเพลงไม่เป็นเลยเต้นไม่เป็นเลยแล้วก็เข้ามาก็แบบอาจจะมาเป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์ในวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
กีตาร์เราเล่นสายไหนแบบเป็นสาย Guitar Hero เลยไหม
หกสายครับ
หกสายเลยเหรอเฮีย nu เหรอ nu metal เลยเหรอเฮียโยกหัวเลยเฮียมีกระดูกคอกอฟไหม
นูน้องไม่ทัน
เฮีย nu metal น้องก็ไม่ทันเหรอ
ในหัวกูคือแบบเอาจริงนะ
น้องดอกสายไม่พูดอย่างนี้
มึงไม่ถึงไหนเลยถึงแค่กีตาร์อยู่ตอนเนี้ยเอาจริงนะถึงแค่กีตาร์
ไม่เราเล่นกีตาร์เราเล่นแบบสายไหนหมายถึงว่าเพลงฟังเพลงแนว
ไหนแนวไหน
ร็อก
ร็อกเลยมีวงในใจไหมวงที่ชื่นชอบในใจ
วง Guns N' Roses
เอาไอสัตว์น้องรู้จักกันไอ้โรสจะไม่รู้จักนูได้ไง
ดูการออกตัว C อย่างเงี้ย
มีอีกมีอีกไหมมีไหมนอกจาก Guns N' Roses มีอะไรอีกไหม
มีวัยรุ่นกว่านั้นไหม
สายเมทัลเล่นมา
วงไทยวงไทยวงไทย
วงไทยวงไทย
บอดี้สแลมครับ
เฮีย
ชอบมากเลย
แล้วเป็นไอดอลได้ไงนะนึง
วันนั้น cast เสร็จแล้วกลับบ้านไปใช้เวลานานไหมจนกว่าเขาจะติดต่อกลับมา
ไม่นานนะเหมือนแบบว่าไม่กี่วันเขาก็บอกว่าขอไปออดิชั่นรอบ2อะไรอย่างนี้เลย
เท่ๆเท่ๆ
ซึ่งรอบ2นี่เจอพี่ยง
รอบ2เจอพี่ยงครับ
แล้วรอบ2ออดิชั่นเหมือนเดิมไหมเล่นกีตาร์ร้องเพลง
รอบ2เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเพลงครับเพราะเขาให้เอาเพลงใหม่ไป
จำได้ไหมว่ารอบแรกเพลงอะไรรอบ2เพลงอะไร
รอบแรกวันเกยตื้นรอบสอง
รอบสองวันเป็นไง
รอบสองชายคนหนึ่ง
เชี่ยโอเคเล่นกีตาร์ด้วยร้องด้วย
ใช่ครับ
ปีเตอร์คอปเดนแล้วร้องเสียงต่ำเหมือนพี่ปีเตอร์ไหม
ไม่ต้อง
ใช่ร้องเสียงต่ำ
ไม่ต้องถึงคุณนี่ไหม
แล้วก็เข้ารอบ
แล้วก็ใช่เข้ารอบมาแล้วก็ช่วงแรกไม่ได้ทำอะไรเลยครับช่วงแรกมาแค่แบบเรียน acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเพื่อนๆในวง
แต่ตอนนั้นเราอุ่นใจแล้วว่าเราน่าจะได้ผ่านเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเขาคิดว่าไม่ได้แข่งอะไรกันด้วยนะ
ตอนแรก
คือแค่เข้าไปแบบเหมือนแบบ casting แล้วเข้าไปอยู่ในค่ายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้ใช่ป่ะ
ศิลปินฝึกหัด
trainee
trainee
แล้วไทยล่ะแล้วไทยล่ะ
เอาไล่กันไหมพีม
ได้พีมก่อน
ตอนแรกอ่ะพีมอ่ะมีความแบบความที่แบบ
ผมว่าพีมคล้ายกับเรา
เราคล้ายๆกับ
พี่คล้ายพี่
ก็คือตอนแรกอ่ะพิมเป็นแบบเป็นดาว TikTok มาก่อน อันนี้คือไม่ไปสุดทางมากนะหมายถึงว่าไม่ไปไกลมากเอาเป็นตอนเป็นดาว TikTok แล้วก็คือหมายถึงว่าลงคลิปแบบพึมพำใน TikTok อะไรเงี้ยแล้วแบบยิ้มอะไรเงี้ยมีคนมากดไลค์เยอะเยอะมากแล้วก็พี่ยงเห็นแล้วก็แบบบอกว่าพี่เขาให้ทักพี่มาแต่ว่าคือพี่มาอยากเข้าวงการแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้นี่เล่นตัวไงคืออยากเข้าแหละแต่มันก็กลัวเข้าใจปะ
ก็คือถ้าจะเข้าไปตอนนี้มันก็ยังไง
ไม่มันยังไงเพราะว่าเราไม่กล้าไปออดิชั่น ก็คือก็มีหลายที่เหมือนกันแล้วก็ผมก็ได้มาตรงนี้เพราะว่ามี scout ของนาดาวอ่ะก็คือ789นี่แหละไปที่สวนกุหลาบพอดีแล้วเหมือนแบบมันเป็นสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบ
แล้วก็เหมือนเขาเข้าไปพอดีแล้วก็เขาเข้ามาหาผมในห้องอันนี้ก็คือเขาขอโรงเรียนเป็น scout ไงเหมือนที่แบบเหมือนฮอร์โมน Next Gen ฮอร์โมน Next Gen อะไรอย่างงี้แล้วพิมก็ออกไปด้านนอกคุยกับเขาประมาณหนึ่งก็พิมไม่รู้จักไอดอลเลยว่าตอนแรกไอดอลคืออะไรวะหรือว่าแบบเต้นร้องเพลงทำอะไรไม่เป็นเพราะเป็นนักบาสแล้วเขาก็มานั่งแบบอธิบายให้พิมฟังแบบประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ตอนนั้นอยู่มอะไรอ่ะ
ม.4 อ่ะม.4
เราฮอตในโรงเรียนป่ะโรงเรียนชายล้วนป่ะ
ใช่ชายล้วนก็ฮอตใน way ที่
ฮอตนอกโรงเรียนนะ
ว่าเป็นนักกีฬาด้วยหรือเปล่า
เป็นนักกีฬาพิมพ์สู้อ่ะพิมพ์สู้ TikTok
ดาว TikTok
ช่วงแบบไวรัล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 แล้วก็ออกไปคุยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็
ทีมคนโทษทีมคน
คนตาย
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 คนตายไง
กูว่าอยู่
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
แปลก
ตรังครับผม
คนตรัง
คนตรังไม่
คนตรัง
คนตรังไม่อยู่กรุงเทพ
อย่าหาว่ามีตรังให้พี่ยิ้มไหม
ไม่มี
ใจ
เล่าต่อไปเลยเป็นภาษาใต้
นะครับผมก็ได้มาตอนไปยืนหน้าห้องแล้วก็ผีเขาบอกว่าผีเขาบอกว่าเนี่ยมาก่อนทำเป็นไม่เป็นไม่รู้แต่มาก่อน EP 4ก็ได้ให้อยู่หมายถึงว่าอยู่บอกนี่มีพูดคำนี้อยู่ถึง EP 4ก็ได้
อยู่ถึง EP 4ก็ได้
แต่นั้นมันเริ่มมี789แล้วผมก็ด้วยความที่แบบ
กลับมากลางแล้ว
ข้างไคนาดาวไง
อ๋อคือเราเป็นแฟนคลับนาดาว
เป็นแฟนคลับนาดาวอยู่แล้วแล้วก็พี่
อ๋อเราชอบพี่โทนี่อยู่แล้วตอนนั้นใช่ไหม
ชอบหมดทุกคนเลยนาดาวแบบรักสุดใจอะไรเงี้ย
เจแบงค์
ดูหมดใช่พี่เจพี่แบงค์แล้วก็จนวันที่ไปออดิชั่นเขาก็ให้เตรียมเพลงไปร้องไปเต้นแล้วก็ซึ่งไม่เคยทำเหมือนกันก็คือร้องเพลงอะพอได้แต่เต้นนี่พอเลยคือแบบเต้นนี่คือไม่มีความคิดเลยก็ไปแบบ blank blank นิดนึงแต่ว่าพอเข้าไปในนาดาวเนี่ยมันรู้สึกว่าทุกรูปของพี่ที่พี่ศิลปินเขา
มันเป็น inspire ให้เรา
inspire แบบว่าถึงทำอะไรไม่เป็นแต่ว่ามันนี่ต้องเซ็น
ลองซะหน่อยวะ
ถ้าเขาให้เซ็นก็คือเซ็นเลยไม่เป็นก็ช่างมัน ก็คือไปร้องเพลงจำได้ว่าเพลงวันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันนี้ ใช่แล้วก็ไปเต้นเพลงดีๆแต่เต้นแย่แย่
เปิดเพลงดีๆแต่เต้นเป็นไง
แย่แล้วพี่ยงเดินเข้ามาถือผมจำได้เลยถือแก้วใหญ่อาจจะเป็นกาแฟแล้วมาดูอ่ะคือแย่อยู่แล้วแย่ลงไปอีกเต้นกลายเป็นแบบขยับตัวไม่ได้อ่ะแบบเก่ง
แข็ง
เลยแต่ว่าเอาความแบบ
inner
เอา inner เข้าสู้แล้วก็พอเต้นเสร็จอ่ะเอาความแบบพูดไปเรื่อยหรือความแบบ innocent ซื่อๆเข้าสู้ว่าเนี่ยผมชอบนาดาวมาก
แล้วพูด
ก็แบบว่าติดทองแดงอยู่
ติดทองแดงอยู่
ตอนนั้นยังทองแดงอยู่ก็พูดแบบเนี่ยผมก็ดูหมดเลยว่าแบบว่ารักฉุดใจหรือว่า แบบว่าโปรเจกต์เอสอะไร
ผมเป็นรู้งานว่ะ
ผมเป็นแฟนคลับนาดาวมากเลยนี่คือผมดูหมดทุกเรื่องอ่ะ
พี่ยงว่าไง
พี่พิวเนี่ยแล้วพี่ยงก็แบบนั่งสัมภาษณ์ไปผมก็คุยแบบใช้ความธรรมชาติเข้าสู้แล้วก็ซื้อก็ซื้อได้นะวันนั้นก็ได้เซ็นเลยได้เซ็นเลย แล้วทะเลาะกับแม่ด้วยตอนแรกเพราะแม่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีกฎนู่นกฎนี่ลูกจะทำได้หรือเปล่าให้เล่นบาสเนี่ยลูกยังจะเบื่อเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่เบื่อเร็วหรอ
บอกว่าพี่เขาออกไปก่อนพี่ที่จะเซ็นสัญญาออกไปก่อนได้ไหมครับขอทะเลาะกับแม่ก่อน ขอ
จริงเหรอเขาเคลียร์กับแม่
หรอว่านาดาวเนี่ยเขาอยู่มันเป็นครอบครัวนะเขาอยู่เป็นครอบครัวพี่เต๋อพี่ต่อ
จริงนะว่าเป็นอย่างนี้จริงนะ
รู้จักไหมอะไรเงี้ย
คือเราแม่งคือความฝันเรา
ใช่เพราะว่าความฝันเราไม่ได้จะเป็นไอดอลหรอกตอนแรกแต่ว่าเราเซ็นไปก่อนเพราะว่าที่นี่คือนาดาวแล้วก็พอไปทำไปเรื่อยๆรู้สึกว่าชอบ
ใจแม่งไปแล้ว
ชอบสิ่งนี้ใจก็อยู่สิ่งนี้เหมือนกันชอบสิ่งนี้เหมือนกันก็เลยมาเป็นมานั่งอยู่บนรถ ทุกวันนี้
อันนั้นตอนพิมพ์เข้าไปคือ789ถูกป่ะ
พิมพ์เข้ามาตอนยังไม่ถึง789ครับพิมพ์เข้ามาก่อนพี่ไทย
อ๋อก็คืออยู่แถวๆตอน AA ละ
ใช่พี่ไม่ AA มาก่อนนานมากแต่ว่าพิมพ์เข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกับ AA ก็คือมันจะมีกลุ่มชื่อ Panther Panther นี่คือ
กลุ่มแรก
กลุ่มแรกกอริลลาคือกลุ่ม2แล้วก็พี่ไทยคือเพนกวินและมันจะมีทีเล็กอีกวะพี่ไทย
ใช่ใช่
แต่ทีเล็กกับเพนกวินเนี่ยเข้ามาพร้อมกันผมอยู่ตรงกอริลลาก็คือได้ train ก่อนพรุ่งนี้แป๊บเดียวแล้วก็เข้ารายการพร้อมๆกัน
กลุ่มที่เขาตั้งเป็นรูปสัตว์นี่ใคร
ใช่ใช่ตั้งเป็นรูปสัตว์
เขาเลือกจากอะไร
มันน่าจะเริ่มจากกลุ่มแรก
เริ่มจากกอริลลาครับตอนแรกคือแบบมีแค่กลุ่มกอริลลาแล้วก็อยู่ดี
มีเหตุผลนะว่าทำไมต้องเป็นกอริลลา
ตอนแรก Panther มันเป็น
ตอนแรกไม่ตอนแรกกอริลลาไม่ใช่กอริลลาด้วยซ้ำแต่ว่าเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นกอริลลากัน
อ๋อทุกคนตั้งกันเอง
ใช่ใช่
โอเค
เป็นแบบอูรังอูตังอะไรอย่างเงี้ย
คืออูรังอูตังเข้าไปคนหนึ่งไงแต่ว่ามันเป็นกอริลลาไปแล้ว
โอเคแล้วไทย
ต่อไปจานไทยจานไทย
น้องไทยใช่ไหม จริงจริงก็เหมือนกับ ติดจริงๆก็คล้ายๆพิมพ์เพราะว่าตอนนั้นคือผมเข้ามาตอนคนที่20 22แล้วเหมือนว่ามัน
จำเลขได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขาเอา24 คนรายการที่789แล้วเหมือนผมเข้ามาคนแบบหลังๆเลยตอนเข้ามารอบแรกตอนนั้นก็เรียนอยู่เหมือนกันไปเรียนที่ MBK เรียนแบบว่าเรียนติวจะเข้ามหาลัยตอนนั้นอยู่ม.6 ก็คือติวปกติครับแล้วเหมือนมี IG มันจะขึ้นตรงขวามันจะขึ้นคำว่า request ใช่ไหม
request
ปกติผมก็ไม่กดหรอกหมายถึงว่าแบบมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะจนที่ทำให้เราตกกดอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้อยู่ดีวันนั้นกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเห็นมันจะมีแชทหนึ่งแบบว่าเขาก็ส่งโปสเตอร์ของ789มาสีเหลืองอะไรเงี้ยว่าเขาประกาศตามหาอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ยังไม่ตอบเขาเพราะว่าเหมือนผมไม่รู้เป็นแบบมิจฉาชีพหรือเปล่า
เปล่า
สแกมเมอร์หรือเปล่าเพราะว่าแบบโปรไฟล์พี่เขาอะเหมือนไม่ทำให้ผมมันดึงดูดในการที่จะเข้าไป อะไรเงี้ยไม่แต่ว่าพอผมเข้าไปจริงๆผมก็คุยกับพี่เขานะจนเหมือนแบบมีพี่คนหนึ่งทำมาเหมือนกันซึ่งพี่คนเนี้ยพอผมเข้าไปดูจีเขาอ๋อดูทรงเขาก่อนเคยทำงานนาดาวเพราะเขาเขียนว่านาดาวอะไร marketing อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตอบพี่คนนี้ไปเขาก็บอกให้ไปเนี่ยแหละไปลงเทปไปอะไรปกติซึ่งผมก็ตอนนั้นเอาจริงก็คือร้องเต้นอะไรไม่เป็นเลยหมายถึงว่าเต้นนี่คือแบบไม่อยู่ในหัวเลยอะไม่เคยคิดว่ามันนึงจะมาเต้นอะไรเงี้ย
อ๋อเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันด้วยดีแหละแต่คือผมไปใช่ไหมผมบอกพี่ครับผมร้องเพลงได้อยู่พี่แบบเพลงสองเพลงอะไรอย่างงี้แล้วก็เต้นไม่เป็นนะครับอะไรอย่างงี้พี่บอกลองมาก่อน ผมก็ไปผมก็แบบสไลด์กีตาร์ไปทีนี้เล่นเป็นเพลงเดียวด้วย
พี่เสกวะ
เพลงพี่เสกใจสั่งมาร้องเพลง จริง
ของดี
คลาสสิก
เล่นเป็นเพลงเดียวเลยใจสั่งมาเนี่ยแล้วก็เล่นให้เขาฟังอะไรอย่างงี้ก็เล่นเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้อะไรก็เขาบอกให้เต้นซึ่งผมไม่ได้เตรียมเพลงไปเต้นเลยผมก็บอกพี่ครับพี่เปิดเพลงมาเลยเดี๋ยวผมเต้นเองนี่
พี่ตาย
เขาก็คงเปิดเพลงดีๆเหมือนพิมพ์หมายถึงว่าน่าจะเป็นเพลงท้ายเดียวกันเพลงว่าเราถามว่าใครเข้ามาไม่มีเพลงให้เราดีๆเลยผมก็เต้นเลยดีๆอะไรเงี้ยผมเต้นไปถึงจุดหนึ่งแบบผมรู้สึกว่าในห้องมันเงียบผมว่าอ๋อพี่ครับผมเต้นได้ประมาณนี้ไหมครับบอกไม่เป็นไรน้องเต้นเลยพี่แค่อยากรู้ว่าน้องเต้นเข้าจังหวะไหม ตอนแรกๆเข้าจังหวะหลังนั้นไม่เข้าจังหวะเลยตอนพี่เขาพูดกันหน่อยนะไม่เข้าจังหวะเลย
แล้วเราว่ามันสามารถฝึกได้ไหม
ไม่เราได้บอกกับพี่ก็ไหมพี่อย่าทักสิครับแต่ผมก็เต้นดีๆอยู่แล้วพอพี่ทักผมก็รั่วเลยทีเนี้ย
เต้นดีๆเป็นแย่ๆเหมือน
รั่ว
จริงๆก็ไม่คิดแหละว่าเราจะติดแล้วเหมือนตอนนั้นเขาก็มีให้พูดด้วยซึ่งผมรู้สึกว่า section พูดเนี่ยเป็น section ที่น่าจะได้คะแนนเยอะสุด
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
พูดคือพูดยังไง
คือเขาไม่เขาจะมีโพยมาใช่ไหมพี่แล้วเขาจะให้เราเขียนแบบเหมือนแบบว่าเป็นรายงานอะไรเงี้ยแล้วเขาจะถามเราทำไมเราถึงถามว่าชอบอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนเขาก็จะให้ตอบไปอะไรเงี้ย
เป็นแบบสัมภาษณ์
ดูทักษะการพูด
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่าเขาดู character ด้วย
ใช่ใช่
พิมพ์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบเรื่องหลักเลยด้วยเรื่อง character เขาดูความเป็นมนุษย์มากกว่าว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเทียบร้องเต้นพูดอะความเป็นมนุษย์ผมอยู่ที่พูดเลยตอนนั้นว่าเต้นกับร้องเราไม่มั่นใจขนาดนั้นไง
แล้วเรามาเก่งตอนเต้นร้องเพลงอะไรเมื่อไหร่อ่ะเพราะว่านี่เต้นเก่งกันมากเลยเด้อ
มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับผมว่าหมายถึงว่าตอนที่พอเราคือพอผมเข้ามามันมีเวลาอีกมันเดือนหนึ่งเขาจะเริ่มถ่ายรายการอะไรเงี้ย
แล้วศูนย์อะศูนย์คิดดูดิศูนย์ต้องเข้ารายการอะ
ศูนย์จริงแบบว่าศูนย์จริงแล้วก็เข้ารายการอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาเดือนนั้นแบบเขาก็จะมี showcase มีอะไรทำอะไรเงี้ย
showcase ก็คือเหมื
อนสอบอ่ะ
สอบ
ใช่สอบ
final ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าดีนะพอเข้าไปแล้วมันก็แบบมันเหมือนฝึกเลยอ่ะ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันผมไม่ได้อยู่ฝึกนานผมอยู่ฝึกแค่เดือนเดียวใช่ไหมแล้วเข้ารายการเลยแต่ผมรู้สึกว่ารายการเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดที่แบบ
มัน
ก้าวกระโดดอยู่
มันทำให้เราต้องถีบ
เพราะว่าเพื่อนทุกคนมันต้องทำให้ได้
มันต้องถีบมันต้องทำให้ได้
อยากให้เล่าบรรยากาศตอนแข่ง789หน่อยว่ามัน
ในรายการ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยตอนนั้นแบบ
ไป
เอไป
ในรายการแบบว่าเอาจริงมันเริ่มมาคือตอนแรกคือผมไม่รู้เลยว่ามันจะมีรายการใช่ไหม
คือมึงนี่คือหลานพี่โทนี่จริงๆนะจังหวะเสียงการพูดโทนคือแบบแม่งพี่นั่งฟังอะข้างหลังเงี้ยวิธีการพูดเหมือนพี่โทนี่เลยอะ
แบบเนิบอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่หมายถึงว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยนี่คือแบบนี่คือหลานพี่โทนี่จริงๆอ่ะต่อเป็นไงบ้างในรายการ
ก็ตอนแรกคือในรายการแบบสิ่งที่แบบน่าจะเป็นสิ่งที่แบบใหญ่ที่สุดของหลายๆคนคือการที่เราต้องเข้าไปอยู่ในบ้านในรายการเพราะ789มันเป็นรายการ Survival แต่ว่าเราต้องเข้าไปอยู่เหมือน feel บ้าน AF อะไร
ก็คือไปนอนในนั้นเลยกินนอนในนั้น
Survival เลยครับ Survival เลย
เราก็ตื่นมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตมากจากปกติอยู่กับพ่อแม่อยู่ที่บ้านนอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าไปในรายการ789แล้วก็ซ้อมทั้งวันแล้วก็ซ้อมสำหรับ showcase อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งสัปดาห์
ทั้งสัปดาห์เลยครับ
ต้องซ้อมแบบ
ซ้อม
โจทย์ใหม่ๆเรื่อยๆ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซ้อมเดียวนะครับพี่แบบว่าใครที่เรียนเนี่ยเขาก็มีรถแบบว่าเขาบริการแบบว่ารถตู้ไปส่งไปเรียนอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้
เรียนที่โรงเรียน
ไม่ได้ทิ้ง
ก็มีเรียน
ใช่ใช่
แต่ก็
เป็นนักเรียนไทย
เรียนเสร็จปุ๊บก็กลับมาก็มาซ้อมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย
แต่ก็สนุก
แต่ก็สนุกดีนะ
สนุก
แต่ว่าเอาจริงผมแบบว่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแล้วกัน
feel แม่งเหมือนไปเข้าค่ายอย่างงี้ป่ะเข้าค่ายแล้วไปเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ย
24 คนอยู่ด้วยกันนะพี่
พ่อแม่มาส่งวันแรกที่เข้าเลย
อยากรู้ว่าพอจบรายการแล้วพอเป็น BUS แล้วเนี่ยการซ้อมมันหนักขึ้นไหมการที่เราเริ่มเป็นศิลปินจริงๆเป็นไอดอลจริงๆแล้วไง
ตอน789จบเนี่ยเราพูดกันตลอดว่าเอ้ยเดี๋ยว789จบก็ชิลลงแล้ว789ก็ชิลลงแล้วสรุปไม่ใช่สรุปคือตอนมาเป็น BUS หนักขึ้นแบบ2เท่าได้เลย
ใช่ไหมเพราะว่าพี่รู้ว่าซ้อม
มันขึ้นเรื่อยๆเลยพี่มันขึ้นเรื่อยๆแบบเป็นหุ้นเลยอะ
พอ BUS มันเหมือนแบบเหมือนตอนเราเป็น trainee มันเป็นโลกแบบเสมือนที่แบบ
โลกจำลองโลกจำลอง
เป็นสนามเด็กเล่นอะแต่พอมันเป็น BUS แล้วเราเป็นศิลปินที่แบบเราขึ้นมาต้องเป็นศิลปินแล้วอะมันคือศิลปินอะมันก็เลยแบบเหมือนแบบต้องมีงานที่แบบเราต้องไปโชว์มากขึ้นแล้วมันก็เหมือนแบบแต่ละอย่างมันคือแบบโลกความเป็นจริงที่แบบศิลปินต้องเจอต้องทำ
พอพี่รู้ว่า
ขึ้นเนาะ
ซ้อมกันหนักมากเพราะว่าไอ้เจนพัทไปทำ Music Di
ใช่ครับใช่
ถูกไหม
ใช่พี่เจน
โหเจนบอกว่าซ้อมกันแบบทั้งวี่ทั้งวันอ่ะ
มันคนเยอะด้วย
คนเยอะด้วย
ใช่ไหมมันแต่ละซีนต้องมีซีนของแต่ละคน
คนเยอะมันเลยแบบเหมือนบวกหลายอย่าง
จะเรียนด้วยไงเด็กไทย
เรียนด้วย
ต้องเรียน
ก็เลยช้า
พี่โอ๊ตเอาจริงนะพลอยอ่ะต้องพูดก่อนเลยตอนแรกพลอยไม่ได้เป็นแฟนคลับพวกนางเลยพลอยไม่รู้เลยด้วยซ้ำอ่ะจนแบบว่าน้องพีมาออกรายการพลอยเลยเริ่มดูงานของพวกน้องคือน้องเก่งกันมากอ่ะแล้วพอไปดูคอนเสิร์ตคือแบบอีบ้า
อีบ้าเลยพี่
อีบ้าทำไมเต้นกันเก่งขนาดนั้นน่ะแล้วพอน้องบอกว่า789คือเต้นไม่เป็นเลยผมใช่หรอ
พี่วายก็ไปดู789
นี่เราจะ789หรอ
ไม่เคยดู
ก็ไปดู
ก็เลยรู้สึกว่าพอไปดูคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าหุยพวกน้องเก่งกันจังวะแบบเต้นเอยอะไรเอยคือมึงเอาเวลาไหนไปซ้อมเนาะเงี้ย คือมันสุดยอดมากคืองงอ่ะงงว่าแบบ บอกว่าเต้นไม่เก่งไม่เคยเต้นเต้นไม่เป็นไม่จริงโกหก
ใช้ชั่วโมงบินใช้ชั่วโมงบิน
คือสุดยอดพี่โอ๊ตต้องไปดู
นี่เดี๋ยวมีอีกนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวมีงานใช่ไหมเจนพัทก็
พี่เจนด้วยพี่เจน
คอนเสิร์ตใช่ไหม
มีอะไรไปขายซะหน่อยดิ
คอนเสิร์ตมี
อันไหนพูดถึงคอนเสิร์ตหน่อย
เมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับเพลงยังรักอยู่ไหม เพลงล่าสุดของพวกเรานะครับเพลงซิงเกิล3ในอัลบั้ม2นะครับ
ซิงเกิล3ในอัลบั้ม2
แล้วคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ต
แล้วก็คอนเสิร์ตมี BUS Day ตอนเดือนธันวาวันที่6กับวันที่7ครับ
ชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า Happy BUS Day The Sophomore
Sophomore ปี2
ก็คือ Happy BUS Day เป็นเหมือน anniversary ของ BUS 2 ปีปีที่แล้วก็มีตอนเป็น Happy BUS Day แต่ว่าเป็น Happy BUS Day เฉยๆเพราะเป็นปีแรก
The Concert
ใช่เป็นคอนเสิร์ตกะจะให้มีทุกปี
ใช่เป็นวันครบรอบเดบิวต์เราวันที่6ธันวา
ก็คือแบบเป็นหมุดไว้เลยว่าแบบเราจะมีงานกัน
ใช่
ว้ายครั้งนี้ก็ต้องเก่งกว่าเดิมดีวะ
ใช่ไปดูไหมล่ะ
ได้สิ
ที่ไหนครับที่ไหนครับที่ไหนครับ
ศูนย์ศิริกิติ์ครับ
โอเคศูนย์ศิริกิติ์
ศูนย์ศิริกิติ์
ใช่ศูนย์ศิริกิติ์
พูดเดี๋ยวก่อนศูนย์ศิริกิติ์ก็ต้องปิดทุกฮอลเลยป่ะฮอใหญ่เลยป่ะ
ฮอใหญ่นะ
กี่คนน่ะ
น่าจะ 9,000
9,000
หมื่นคน
2 วัน 2 วัน
กับ
2 วันนะ2 วัน
6 กับ 7 แต่ BUS Day เนี่ยต่างจากคอนเสิร์ตนิดนึงเพราะ BUS Day มันจะเป็นการแบบเหมือนแบบสมมติคอนเสิร์ตมันจะเป็นโชว์ใหญ่ๆที่แบบเราจะมาโชว์แบบว่าเราเต้นอย่างนี้โชว์อย่างนี้แต่ละคน
เป็นภาพโชว์ใหญ่
ภาพโชว์ใหญ่แต่ว่า BUS Day มันจะเหมือนแบบเป็น
friendly ขึ้น
ใช่ friendly ขึ้นมีความแบบ
สื่อสาร
homey ขึ้นแล้วก็แบบเล่าเรื่องมากกว่าว่าปีนี้เราไปเจออะไรมา
เหมือนแบบ fan meet แบบ fan meet
ก็คือมันจะครอบคลุมด้วยแต่ละคอนเซ็ปต์แต่ละปีแต่เราเพิ่งมาปี2 The Sophomore อะไรเงี้ยเหมือนนักศึกษาปี2มันก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมถึงเป็น The Sophomore อะไรเงี้ย
ก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าปีแรก
ปีหน้าเป็น junior อย่างงี้
ปีหน้าอาจจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ junior เว้ย
ปีหน้าเป็น junior ปีสุดท้ายเป็น senior แล้วก็แยกย้าย
เฮ้ยอย่าเพิ่งแยกย้ายดิ
ไม่เอาไปมหาลัยต่อไง
ไอ้พี่ยงดูรายการอยู่พี่ยงสะดุ้งเลย จะไปแยกย้ายเราเหรอบ้าเอ้ย
ฟังเพลงใหม่นางหน่อย
ไหน
ฟัง
อยากรู้ว่าพี่เดี๋ยวฟังแล้วก็พี่คิดว่าเพลงนี้มันหมายถึงอะไร
ได้มีชื่อเพลงอะไรนะมีชื่อเพลงอะไรนะ
ยังรักอยู่ไหม
ยังรักอยู่ไหม
Star Star
แต่เพลงนางเลิศทุกเพลงอยู่นะ
ใครทำครับ
พี่โฟครับ
อ๋อจันโฟ
ไป
ว้าว เสียงเอง
ใช่
อ๋อ รู้แล้วทำไมถึงชื่อเพลง Star อ๋อ
อันนี้พิมพ์
ใช่ครับ
ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมว่าฝันที่เราได้วาดมา
เฮ้ยใช้ได้
เย้
ก็พอดีนะ
ใช้ได้เลย
ดังแน่เลยว่ะ
สาธุ
แต่ว่าฮุกมัน
ฮุกมันดี
ฮุกมันดีนะ
จริงเพราะว่าฮุกอะ
อันนี้ถ่าย MV ไปยังครับ
ถ่ายไปแล้วครับ
MV นี้จะ
ก็เป็น
เล่าเรื่องเป็นแบบ
เรื่อง
feel แบบหนังๆหน่อย
ที่ผู้กำกับคือพี่บุรินทร์
พี่บุรินทร์กรุ๊ปเหรอ
พี่ไม่ใช่
โอ้โห
พี่บุรินทร์
กูจะมาทำอะไร
คือพี่บุรินทร์เนี่ยคือเขาเคยถ่ายเป็นเหมือนเป็น DP ให้เราตอนเพลงเดบิวต์ใช่แล้วเขาก็เคยกำกับ MV ให้เราก็คือเพลงหนึ่งเพลงบาวาวและอันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งแต่เหมือน MV เพลงเนี้ยมันจะแบบไม่เหมือนกับเพลงอื่นที่ผ่านมาของเราเพราะว่าพอเพลงนี้มันเป็นเพลงร้องด้วยมันจะไม่ได้มีเต้นหรือเพิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้า MV เพลงอื่นมันก็จะมีแบบอ้าวจะมีเต้นจะมีซีนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็น MV เพลงร้องเนี่ยเหมือนเราก็คุยกันแล้วก็พี่ยงก็เหมือนคุยกันว่าแบบอยากให้มันเป็นเหมือน feel เป็นหนังๆใช่มันจะแบบไม่ได้มีเต้นหรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนแบบเป็นสิ่งใหม่ที่เราทำเหมือนกัน
เป็นแบบเรื่องราวของเพื่อนแบบว่าเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะมีป่ะ
มันเป็นเรื่อง
อวกาศครับ
เหรออวกาศไปเลย
เรื่องมันคือประมาณว่ามันมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับที่แบบว่าต้องช่วยกันสร้างยานอวกาศบินขึ้นไปเพื่อไปหาโลกใหม่แต่ว่าปัญหาคือว่ามันบินได้แค่6คนครับก็แปลว่าต้องมี6คนรออยู่ที่โลกแล้วก็มี6คนที่บินไปได้
อ๋อคือจะได้กลับมาหรือเปล่าไม่รู้
ระหว่างทางมันมีอุบัติเหตุขึ้นบนยานที่แบบว่าเสาสัญญาณของคนที่ขึ้นไปบนอวกาศมันทำให้ติดต่อกันไม่ได้แต่เนี้ยพออุบัติเหตุมันทำให้เสาสัญญาณติดต่อกันไม่ได้ก็คือไอเนี้ยขึ้นไปด้านบนแบบ
ก็ติดอยู่อย่างนั้น
ขึ้นไปด้านบนแบบคนด้านล่างอ่ะมันไม่รู้เลยว่าเพื่อนมันเป็นยังไงบ้าง
เพราะมันติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อกันไม่ได้เลยก็เหมือนไอเนี้ยก็แบบหมายถึงว่าหาทุกวิถีทางที่ทำให้ติดต่อกันได้มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าไอเนี้ยมันก็เสาสัญญาณมันพังไง
แล้วใครที่ไปอ่ะ
มี6คนครับ
6คนใครอ่ะ
มีเอมีไทยมีภูมีขุนพลมีจินบุ๊กมีอลัน
ได้มีแบบโทรไปจสร้อยไหมว่ายานหายอะไรเงี้ย
โทรเขาไม่รับพี่
เขาไม่รับ
โทรไปแล้ว
อย่างแรกเลยถามน้องก่อนน้องรู้จักไหมว่าจสร้อย
โท
จสร้อย
ใช่แก่นิดนึงครับ
ตำรวจ
ไม่จสร้อยคือคลื่นวิทยุคลื่นที่ร้อย
อ๋อแล้วบอกว่าใครมีอุบัติเหตุตรงไหน
ของหายของลืมของบนแท็กซี่
รถติดตรงไหน
รถติด
อุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
แก่ว่ะ
ไม่
มุกเป็นวายว่ะเฮ้ยโทษว่ะ
เราร้องแฟนชานน้องเป็นไหม
โอ้โหกูเคยฟังแต่กูร้องไม่ได้หรอกเราเคยฟัง
อันนี้คือเพลงที่แมสที่สุดของพวกเราเลย
เพลงนี้เลยพี่
ที่ทำให้พีคที่สุด
เป็นเพลงที่สั้นที่สุดแต่ว่า
แต่คนไม่รู้ชื่อเพลง
ใคร
เฮ้ยแต่ว่าพี่ชอบแค่น้องชาย
แค่น้องชาย
พี่ได้ดูบัตซบไหม
อันนี้เป็นดูชอบมากชอบ
ดูบัตซบไหมฮะ
ดูครับดู
ลายเต้นของพวกพี่เป็นไง
ชอบมากพี่เฟี้ยวมาก
การจัดระเบียบร่างกายของพวกพี่เป็นไงบ้างฮะ
เฟี้ยวพี่
พี่พอจะอยู่ได้ไหม7 8 9
ไม่ได้ครับ
9 8 7
แต่ผมชอบจริงนะ
ใครมึงอย่าอวย
ไม่พูดจริง
ถ้าเขาไม่ชอบกันเขาจะแชร์เป็นหมื่นแชร์เป็นหมื่นไลค์เป็น
เอางี้นะเขาแชร์ด้วยความสงสารก็มีนะบางอันนะ
แชร์เป็นหมื่นเกลียดเป็นแสน
ใช่ใช่ใช่โคตรจะแย่
อย่า spoil ค่ะ spoil พี่ไปไม่ต้อง spoil ค่ะ
แล้วขอโทษนะครับผมเป็นคนเลือกนะฮะผมเป็นคนเลือกนะครับเพลงนี้
อ๋อเหรอ
ไอ้ว่านบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเราทำโชว์อะไรในฟูมีบอกไอ้เฮียพวกเราไม่ต้องวง BUS สิวะอย่าให้มันหลุด gen เพื่อน
แต่เรา BUS อะไร
บัสซบฮะแล้วความพิเศษของคอนเสิร์ตในรอบนี้
Happy BUS Day มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
มีแขกรับเชิญพิเศษ
ไม่มีแขกรับเชิญพิเศษไม่มีปะวะไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าด้วยความที่เป็นครบรอบของพวกเราด้วยมันก็เลยอยากให้แบบเล่าเรื่องกับพวกเราแบบจุกๆไปเลย
พี่โอ๊ตแค่พวกนางก็12คนแล้วเด้อจะเอามาแขก
เจ้าใครอีกอะ
คือคอนเสิร์ตใหญ่12คน12โชว์แต่ละคนก็หมดแล้วอ่ะ
คราวที่แล้วพอดูพอตาแฉะอยู่นะคะ
กี่ชั่วโมงอ่ะรอบที่แล้ว
4 ชั่วโมงวะพี่บอย
4-5 เลยพี่
ไม่รู้ว่านานมาก
ลามเลย
พูดง่ายๆ12คนถ้าเพลงละ3 นาที
ประมาณ40 45 นาที
มันจะมีคนนึงอ่ะในวงน้องขุนเตะน้ำค่ะเต้นเตะน้ำ
แต่ก็เฉยๆนะพี่อยู่บนเวทีพี่เคยเตะน้ำเหมือนกัน
แต่หุ่นมึงไม่ได้
ไม่กูเตะขวดน้ำที่วางข้างหน้าโดนคนข้างหน้าคิ้วแตกไปคนหนึ่ง
แต่ว่า
กูก็จะบอกว่ากูก็เคยเหมือนกันว่ะโทษที
เตะน้ำเหรอ
เตะบอลบ้างไอ้สัตว์
แต่สุดท้ายแล้วพลอยชอบโชว์ของน้องไทยเหมือนกันเพราะว่ามันโจ๊ะสุด
รักคุณยิ่งกว่าใคร
เอก็มีปีกนะครับเอเป็นมีปีก
ลูกหมาเลยเนี่ยคนเนี้ย
เอ
หวานเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออาชีรกรครับ
อาชีรกรไทยอ่ะ
ชยานนท์ครับ
ก็ตาม
ที่เขาแฟนฉันไง
ใช่ใช่แฟนฉัน
อยากรู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไร
ครับผมฝากเพลง
เป็นภาษาใต้นะ
ครับผมฝากเพลงที่ผมปล่อยไปเมื่อวานเนี่ยนะครับผมก็เพลงชื่ออย่างรักยูไมอย่างรักยูไมนะครับ
สตา
ส่วนความหมายเนี่ยเดี๋ยวตอนโปรโมทโอ้โหโคตรเพี้ยนเลยเอาจริง
ธรรมดาไหม
เดี๋ยวตอนที่เดินสายเนี่ยเราไปคุยกันเรื่องความหมายแล้วก็ฝากทุกคนแบบตีความด้วยครับที่เห็นเพลงนี้ยังไงก็คอมเมนต์กันไปแล้วก็ไปฟังได้เรื่อยๆส่วนธันวาเนี่ยมีอะไรไป
เปลี่ยนคนก็ได้พวกมึงก็ช่วยกันหน่อยสิ
ธันวานะผมมีคอนเสิร์ต
มี BUS Day ครับ The Sophomore วันที่ 6-7 ธันวา
6-7 ธันวาคม ศิริกิติ์
ใช่ครับ
เปิดขายบัตรเมื่อไหร่ฮะ
เปิดแล้ว
ขายไปแล้วครับ
หมดแล้วครับขอบคุณ
หมดแล้ว
แล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมายถึงว่าตอนนี้ที่ถ่ายเนี่ยวันถ่ายเนี่ยเปิดไปแล้วหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
โอ้ยไม่ต้องมาก็ได้บอกพี่ยง
วันหลังบอกแล้วก็ไม่ต้องโปรโมทกันได้มั้งไม่ต้องพูดถึงเลยก็ได้
จะได้วันเอาวันแบบนี้พักกันจะได้นอน
คุยเรื่องเพลงเดี๋ยวก็พอแล้ว
อยากมาดูตั้งแต่แบบป.6
ดูแต่ป.6
ป.6
แฟนฉันนี่ใครเป็นคนคิดอ่ะ
แฟนฉันนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะเริ่มมาจากแฟนคลับกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีคนเอาไปต่อยอดหลายๆคนแล้วก็มี
ไม่คือ
อะไรรู้ป่ะเห็นจากน้องเด็ก
ใช่ใช่
น้องผู้หญิงเอามาเต้น
น้องเด็กอ่ะ
คือจริงๆแฟนช้าจริงๆมันมีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับหลายๆเพลงแต่ว่าเหมือนผมว่าไอตอนเพลงนี้ของเรามันมีท่าเต้นน้องเขาแล้วพอท่าเต้นน้องเขาบวกกับว่าคนเขาท่องกันบ่อยอยู่แล้วมันเลยเหมือนทวีคูณกัน
อะไรเงี้ยผสมผสานให้มันใหญ่
คือมันสตาร์ทจากน้องไม้นี่แหละน้องตัวเล็กๆเนี่ยแล้วเขาก็ไปเต้นเต้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ต้องขอบคุณ
ต้องขอบคุณเขา
เพราะว่าปีแล้วน้องเขาก็มาดูคอนเสิร์ตเราแล้วเราก็ใช้ท่าเต้นน้องเขาด้วย
ใช่
เต้นเรียงกันเลย
พี่ยงผมชอบนะอยู่ต้องแบบ
พี่ยงอาจจะแอบเต้นอยู่หน้ากระจกคนเดียว
ต้องขอบคุณ
ไม่ แต่มันน่ารักมันน่ารักตรงที่มันดูออร์แกนิกดีไง มันดูแบบเขาชอบจริงๆแล้วเขาก็เลยทำ
ทางใหม่ทางใหม่